เอาล่ะสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมควาฟูซีเฮสกันอีกแล้วนะครับ เสียงผมอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะเนื่องจากอากาศหนาวนะครับผม <laughs> โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Juno นั่นเองนะครับผมหลังจากที่ ตัว Juno เข้ามาเป็นในสุ่มใน อีเวนต์เนี่ยเนาะ ในออปปัดซีโร่ ก็คือ Juno มาการันตีตัว banner ที่ step สี่แน่นอน ใครได้ Juno ตั้งแต่ step แรกก็ว่าโชคดีมากเลยนะครับผม ส่วนผมก็ไม่ไม่ได้เติมสุ่มนะ สุ่มแค่ใช้เพชรฟรีสุ่มแค่ครั้งเดียวพอ อยากได้วอกไม่ใช่หรอก ว่า Juno มีอยู่แล้วก็เลยอยากได้วอก ก็ไม่ได้นะครับผม ก็ช่างมัน แค่นี้ยังไม่ได้เลย <laughs> โอเคนะครับ มากันที่ ตัวหลักของเราดีกว่าก็คือ Juno นะครับผม Juno Juno นะฮะ โอเคนะผมมาที่ skill ของ Juno แล้วครับ skill Art นะฮะ หนึ่งหมื่นหกพัน damage ธาตุแสงเป็นความเสียหายเวทนะครับผม damage เพิ่ม damage ที่ทำต่อศัตรูเพิ่ม อันทำเครื่องก็คือ damage to enemy ก็คือไงอะ ทำ damage ต่อศัตรูเพิ่มขึ้นอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดการต้านทานธาตุของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะฮะส่วน skill ก็ หนึ่งพันห้าร้อย damage ธาตุแสงเป็นความเสียหายเวท ดูดเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ก็คือความ damage skill นี่แหละ ต่อไป True Art นะครับผม True Art ของ Juno จะ มีสองแบบนะครับไม่ใช่สองแบบดิมันต้องกดใช้สองรอบเนาะอารมณ์แบบ ในมาเกียไดอ่ะก็คือกดครั้งแรกกดใช้ครั้งแรกจะเป็นการเปิดโหมด ไอ้ Demonic True Eclipse ก่อน แล้วก็พอเปิดโหมดอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยถึงถึงจะเป็นการใช้ความสามารถของ True Art จริงๆก็คือ สร้างความเสียหาย ห้าหมื่นสองพัน เป็นความเสียหายธาตุความมืดแล้วก็เป็นความเสียหายเวทนะ แล้วก็เมื่อไอ้ Demonic True Eclipse ถูกใช้งานอยู่เนี่ยจะลดเลือด สองเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี สูงสุดแล้วก็เร่งเกจให้กับ unit ของทุกตัวในทีมเจ็ดเป็นเวลา สิบห้า วินาที อ๋อ Juno เป็นตัว Gen เจ็ด Type B นะครับผมก็คือ ชื่อ Type B อ่ะกลุ่ม B ก็คือมันจะ stack กับ Dark Celia นะครับก็คือเอาพีในทีมเดียวกันไม่ได้นะ เกจทับกัน <laughs> ต่อไปก็มาดูที่ passive กันนะครับผมอันแรกนะฮะ ก็คือ ตัวเองเนี่ย damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ unit เผ่า demon ในทีมหนึ่งตัวก็คือถ้ามี unit เผ่า demon ในทีมสี่ตัว Juno ก็จะ damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ต่อไปอันที่สองนะครับเมื่อ Demonic True Eclipse ถูกเปิดใช้งานเนี่ยจะเพิ่ม damage ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำก็คือตีแม่นนั่นแหละเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะไม่ตีพลาดนั่นเองนะครับผม แล้วก็เพิ่ม อาร์ เจ็ด อีกห้าจากนั้นเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะปิดการใช้งาน Demonic True Eclipse โดยอัตโนมัติเลยนะครับผม แล้วก็ skill passive อันสุดท้ายนะครับ Demon Enchant Level สอง ก็คือ unit เผ่า Demon ทุกตัวในทีมของเรา stat stat เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ Only one ก็คือไม่ทับนะครับผม ก็คือถ้ามีตัวอันตัวไหนที่มี passive อย่างนี้มา แล้วมันเพิ่ม stat ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็จะนับแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้น ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์นี้ก็จะถูกทับไปเลย ไม่ stack นะครับ โอเค ไม่ได้ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ไปดูเลยดีกว่านะฮะ คือจะบอกว่าจูโน่เป็นตัว จะว่าไงดีเร่งเกรดแล้วก็มี damage แล้ว damage แรงมากๆด้วย มี damage ดีอันดับนี้แล้วกันเนาะธาตุมืดเหมือนกัน ง่ายดี ไปดูกันนะครับผม นี่คือผมจัดทีมมาเป็นทีม sup ให้ให้กับจูโน่ล้วนๆเลยนะ ก็คือแบบมาโกลิซ่าจูโน่ทิพิจริงๆเอาผมเป็นผสมเกมก็ว่า อืม อ๋อลิซ่าก็เป็นตัวเล่นเกรด type B เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ type B กลุ่ม B เหมือนกัน ก็ก็คือเล่นการเล่นเกมของลิซ่าทับกับจูโน่นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนถ้าถ้าเกิดจูโน่เปิดโหมดไอ้ Demonic Two Eclipse ได้ก็ให้ลิซ่าเลิกใช้ art ไปเลย เป็นสแปมแต่ Two Art ก็พอ ปึ๊บอ๋อผมก็ไม่ได้ใช้ไม่ใช้ปึ๊บปึ๊บ เปิดมาแล้วครับผม Demonic Two Eclipse อ๋อเดี๋ยวผมจะมามาผมลืมไอ อธิบายเพิ่มเกี่ยวกับ Two Two ของจูโน่เนาะเดี๋ยวผมไป อธิบายเพิ่มตอนจบนี้แล้วกัน ปึ๊บครับผมก็สแปมใช้ Two Art ไปเลย ปึ๊บปึ๊บเอากด skill ผิด ไม่ได้เล่นนานฮะ ปึ๊บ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  ไป กดใช้ไปเลยนะครับผม ง่ายๆฮะ เกิดทาง มาโกโชไทม์ ไปที่ตรงนี้ตุ้มจบ โอเคเนาะผมก็ลืมไปว่า ลืมอธิบาย ตรงส่วนของ to ไอ to equivalent ของ Juno ไปนะฮะ ไม่ได้พูดนานพูดติดขัดขัด มึนหัว ไปเราเรามาดู damage ของ Juno กันนะครับผม อ้าวแล้วไง damage ลิซ่าแรงกว่าจูโน่ อ้าว ก็นี่นะครับผม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไม damage ของลิซ่าแรงกว่าจูโน่เนาะ นะครับผม นี่เลือดตัวเองประมาณ สี่พัน นี่ สามพัน นี่นาโกะหมื่นเจ็ด เบรกนี่คือเทพิสนะครับผม นี่ นี่ ประมาณนี้นะฮะ damage ของจูโน่ คือนางเป็นตัว Attack แต่ก็ไม่ใช่แบบ Attack จ๋า เออยังไงดีออกเป็น Sub Attack หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ก็คือมันเป็นตัวที่ เล่นเกรดได้โจมตีแรง แถมไม่ต้องกดใช้ art ห้าครั้งเหมือน อัน บี ซี นะครับผม <laughs> โอเคก็เออผมมาพูดถึงตรงส่วนของ ที อี ของจูโน่ดีกว่านะครับผม ก็คือ ที อี ของจูโน่เนาะเป็น แปดพัน damage ธาตุแสงเป็นความเสียหายเวท แล้วก็ ลดการต้านทานเวทของศัตรูลง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็มี magic damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ เมื่อใช้งานโดยจูโน่นะครับผม art gauge เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย แล้วก็ heal เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดใช้ Demonic to Eclipse ก็คือพอกดใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะคืนเลือดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม สมมติว่าเลือดเหลือสมมติว่าเลือดดั้งเดิมของจูโน่มี หนึ่งหมื่นนะครับ แล้วก็ พอแบบโดนตีตีไปเรื่อยๆแล้วเลือดเหลือ ห้าพันเนี่ยแล้วพอกดใช้ เปิดไอ้ Demonic to Eclipse ครั้งแรกเนี่ยปุ๊บเลือดจะคืนมาให้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับผม ประมาณนี้ นะครับ ทู ที อี Juno มาแล้วก็ <coughs> ก่อนจะไป ขอทิ้งท้ายด้วยการ สุ่มหาวอก หนึ่งหมื่นหินแดงมาดูสิ จะได้หรือเปล่านะครับผม ผมขอแค่ วอกเท่านั้น มาเถอะ ก่อนหน้านี้ก็สุ่มไปประมาณ หนึ่งหมื่นเหมือนกันก็ไม่ได้ก็มา นี้ก็มาทำคลิปให้ดูไปเลยหนึ่งหมื่น ดูว่า ดวงจะมาไหมหรือใครอยากเห็นผมเอาเพชรห้าร้อยที่มีเนี่ยไปสุ่มหาวอกก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ถ้าเพื่อคอนเทนต์ทำได้อยู่แล้ว อือหือนี่ไงตัวสีน้ำเงินเหมือนกันเป๊ะ แต่ไม่ได้อยากได้ <laughs> ก็คือย้อนรอยคลิปช่วงแรกที่ทำห้าร้อยเพชรวอกจะออกไหม <laughs> ก็แต่ก็ในคลิปนั้นก็ไม่ออกนะครับผมแล้วมาดูว่าถ้าคลิปนี้ถ้าแบบคนอยากเห็นก็จะทำเนาะ เพื่อคนดูทำได้อยู่แล้ว โอ้ ไฟแกเดียนแอนนาไม่ได้ใกล้ๆเคียงกับวอกเลย <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกัน
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.